บ้านะ อย่ารักษาการกว่า50 คนเชียวนะแต่ว่ามันคนเดียวกลับ นี่เหรอพลังแห่งนัมเบอร์ของโครนอสนะ
อาศัยช่วงชุลมุนรีบหนีออกไปจากที่นี่ซะถ้ายังไม่อยากตายแล้วก็
ชุลมุนชุลมุนรีบหนี Black Cat นักฆ่าผู้ไร้เมตตาคนนั้น ทำไมถึงได้ปล่อยพวกเราล่ะ
始まりはいつもそう群青の空の下誓いを立てて今僕は歩き出す。黄色に光る砂漠、ダイヤの花を探して初めて誰かのために今僕は生きている。守りたいものがあるんだ。もう二度と二度と失いはしない。鳴り響け誰より小さく儚い誰よりタフなこの鼓動。
ตอน แมวดำตัดสินใจแล้ว
ที่ซากคฤหาสน์ของโทรเนโอเรายังหาเป้าหมายไม่พบเลยครับ เป็นไปได้ว่าหนีไปแล้วครับ ครับ ทราบแล้วครับ จะรีบค้นหาต่อเดี๋ยวนี้ครับ
โอ้ย
อาการเป็นยังไงบ้าง ที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลนะ จะมัวนอนไปถึงไหนกันน่ะ
นี่อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ฉันก็พอจะเข้าใจเรื่องราวอยู่หรอกนะ แต่ว่านี่จะฝืนเกินไปหน่อยมั้ง งั้นที่เหลือก็ฝากด้วยละกันนะ แล้วก็เด็กคนนี้ นายจะทำยังไงต่อไปล่ะ คุยกันให้รู้เรื่องก็แล้วกัน
นี่อาเนต ถ้าได้ข่าวเกี่ยวกับ พวกโครนอสช่วยบอกฉันด้วยนะ
เฮ้ย แล้วจะทำยังไงกับเด็กคนนี้ดีล่ะ
ก็ลองคิดดูแล้วนะ ฉันก็คงต้องดูแลเธอไปก่อนสักพักหนึ่ง
ฮะ นายเนี่ยน่าจะดูแลเธอเหรอ สติดีหรือเปล่า เฮ้ย แต่มันก็ไม่ใช่โครงการอะไรของฉันนี่นา
จะให้ทอดทิ้งเด็กผู้หญิงคนนี้ มันก็ขัดกับความเป็นสุภาพบุรุษของฉันสิ นอกจากนี้แล้ว
อะไรอ่ะ
ก็บางทีพวกโครนอสอาจจ้องเล่นงานอีฟอยู่ก็ได้
นั่นสินะ
เอานะยังไงตอนนี้ฉันก็ขอพักผ่อนที่นี่สักระยะหนึ่งก่อนก็แล้วกัน ต้องรักษาแผลให้หายด้วย ขยับตัวยังไม่ค่อยไหวเลย ก็อย่างว่านะ ช่วยดูแลฉันหน่อยดีนะ
ได้
ไง
ทำไมฉันต้องมาคอยพยาบาลนายด้วยเล่าฮะ
ก็เพราะว่าฉันช่วยงานเธอนะสิฉันถึงต้องเจ็บตัวแบบนี้
ไอ้เรื่องนั้นกับเรื่องนี้มันคนละเรื่องกันย่ะ
นี่
เอ้ย มีอะไรอีฟ
ดูสนิทกันจังเลย
เอ้ย
ว่าไงนะ
หนังสือเล่มนี้บอกว่าคนเรายิ่งทะเลาะกันก็ยิ่งรักกัน
หนังสือชีวิตคู่แต่งงานเหรอ ใครจะไม่แต่งงานกับคนคนนี้
สเวน ฉันได้ข่าวจากเพื่อนๆแล้วล่ะ อย่างที่คิดกันไว้เลยพวกโครนอสยังเคลื่อนไหวกันอยู่
อ๋อ
นึกแล้วชิว
งั้นรีบไปจากที่นี่ดีกว่าไหม
ไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นก็ได้ข่าวที่ว่ามันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แทนที่จะรีบซีซัวไปไหนรอดูที่ท่าจากศัตรูไปก่อนก็ยังไม่สายหรอกนะ
แต่ว่ามันจะทำให้เธอน่ะเดือดร้อนไปด้วยนะอาเน็ต
เดือดร้อนงั้นเหรอ ถ้าคิดกันแบบนี้ก็อย่ามาที่นี่ตั้งแต่แรกสิ คิดว่าเราคบหากันมากี่ปีแล้ว
อาเน็ต
ถ้าฉันรู้ข่าวคราวของพวกมันอีกแล้วฉันจะรีบกลับมาบอกนะอยู่ที่นี่เฉยๆก็แล้วกัน
เซวินชอบผู้หญิงแบบอาเน็ตงั้นเหรอ
เหรอ
ก็เขาบอกว่าคบหากันมาหลายปีแล้วนี่
นี่ไม่ได้เป็นแฟนกันสักหน่อยนะใครจะคบจะเพิงแบบนั้นกันได้นะ
นายว่าใครเป็นยายเพิงไม่ทราบฮะ
ยังไม่ทันพูดจบเลยด้วยซ้ำไป
สวัสดีจ้า เทรนคุง มัวแต่นอนเหม่ออยู่แบบนั้นเดี๋ยวแดดก็เผาแย่หรอก
ช่างฉันเถอะนะ
ว่าแต่วันนี้อากาศดีจังเลยนะ พออากาศดีแล้วจิตใจก็พลอยปลอดโปร่งไปด้วย
นี่ ขอถามอะไรหน่อยได้หรือเปล่า
หืม
ทำไมเธอถึงมาเป็นนักกวาดล้างล่ะ มันสนุกตรงไหนเหรอ
มันก็ไม่ได้สนุกอะไรนักหรอกนะ ฉันก็แค่อยากทำก็เลยทำอะ จริงสิ ฉันคิดว่าตัวเองทำถูกแล้วก็เลยมาทำดูน่ะ อะ
เพราะคิดว่าทำถูกแล้วงั้นเหรอ
หืม
เบลเซ่เหรอ
รีบกลับไปที่หน่วยเดี๋ยวนี้เลยนะ มีเรื่องต้องคุยกัน
อ๋อ
หมายเลข13ทำไมนายถึงถูกเรียกตัวมาที่นี่เข้าใจหรือเปล่า การทำลายองค์กรที่วิจัยนาโนเทคโนโลยีแล้วสังหารเป้าหมาย ทั้งหมดนี้คือภารกิจของนาย และภารกิจทั้งหมดนั้นนายจัดการเรียบร้อยแล้วล่ะ ฉันยังไม่ได้เห็นข่าวอาวุธชีวภาพนั่นเลยดิ ตามรายงานที่ได้รับมาเห็นว่าเธอปล่อยให้อาวุธชีวภาพนั้นหลบหนีไปได้
นอกจากนั้นยังปล่อยเป้าหมายรายล่าสุดหนีไปด้วย
หมายเลข13จงฟังให้ดีตอนนี้นายเข้าใจสถานะของตัวเองหรือเปล่า
อย่าบอกนะว่า นายไม่รู้สาเหตุที่พวกเรามอบหมายเลขพิเศษในฐานะมือสังหารให้กับนายนะ
ไม่ว่าด้วยความสามารถหรือไหวพริบนายเหนือกว่านักฆ่าขององค์กรแทบจะทุกด้านอย่างไม่ต้องสงสัยทำไมถึงไม่ยอมใช้พลังนั้นเพื่อองค์กรของเรา
หมายเลข13ฉันจะให้โอกาสนายสังหารอาวุธชีวภาพที่หนีไปได้อีกครั้งหนึ่ง
ฉันจะขอทำตามใจชอบ ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องเท่านั้น
หมายความว่ายังไง
ผมไม่ได้บอกว่าจะปฏิเสธภารกิจหรอกนะ
รู้สึกว่าจะเข้าใจอะไรผิดไปละมั้งแมวดำเอ๋ยนายน่ะ ไม่ได้มีอิสระหรืออะไรทั้งสิ้น เป็นแค่คนที่ต้องทำตามคำสั่งของเราเท่านั้น หัดสำนึกซะบ้างสิ
จะแมวเลี้ยงหรือแมวจรจัดอะไรก็ช่างเถอะ ยังไงแมวมันก็ต้องรักอิสระอยู่ดีนั่นแหละ
หมายเลข13อ๋อไม่สินะเทรนฮัตเน็ต ความหมายที่นายพูดหวังว่าคงจะเข้าใจดีนะและไม่เสียใจภายหลังหรอกใช่ไหม
เออ
ฮาร์ดเน็ต รอเดี๋ยวสิ ตอนนี้มันยังไม่สายเกินไปหรอกนะ รีบไปทำตามหน้าที่ซะ
ฉันก็ได้บอกไปแล้วนี่นะฉันจะทำตามใจชอบเท่านั้น
อย่างนั้นเหรอ ช่างเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆ ถ้าเจอกันคราวหน้า บางทีเราอาจต้องกลายเป็นศัตรูกันก็ได้
หมายเลข1จงฟังให้ดีสั่งทุกคนให้ตามล่าอาวุธชีวภาพนั่นซะ แล้วก็จัดการกับเทรนฮัตเน็ตซะด้วยเลย
ค่ะ เบลเซ่ รีบไปค้นหาอาวุธชีวภาพให้เจอ แล้วสังหารมันทิ้งซะ
รับทราบ แต่ว่าหมายเลข13จะเอายังไงล่ะ
เทรนน่ะ ยกให้ฉันจัดการเองได้หรือเปล่า
นายเองเหรอ
ยาดีกว่านะ ลำพังฝีมือของแกน่ะไม่คลนามือเขาหรอก
แค่คุยให้รู้เรื่องก็พอแล้วนี่
มั่นใจอย่างนั้นเหรอ
ฉันเป็นถึงคู่หูของเทรนเชียวนะ <laughs>
เอางั้นก็ได้ แต่ถ้าจะให้ช่วยอะไรแล้วก็บอกมาได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ คลีต ฉันจะให้นายทำหน้าที่เกลี้ยกล่อมหมายเลข13ก็ได้
ไม่ใช่เรื่องยากสักนิด และฉันจะพาเขากลับมาให้ได้เลย ฉันต้องทำได้แน่นอน
เบลเซ่
ครีดน่ะเหรอ
นายคอยจับตาดูเขาหน่อยก็แล้วกันนะ ผู้ชายคนนั้น มีแววตาที่ดูไม่เป็นมิตรยังไงไม่รู้สิ
รับทราบ
ไง
คริส
ได้ยั่วถอนตัวจากโครนอสแล้วฉันก็เลยมาเกลี้ยกล่อมนาย
เกลี้ยกล่อมงั้นเลย เปล่าประโยชน์ ฉันไม่คิดจะกลับไปโครนอสอีกแล้ว
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ว่าไงล่ะ นายจะลองดวลฝีมือกับฉันดูหน่อยไหม
แล้วนายจะเสียใจ
ฮะ คงไม่ละมั้ง
ดาบที่แสนจะภูมิใจ โคเทซึงั้นเลย ไม่ว่าอย่างไงก็อย่าสู้กับฉันอย่างนั้นสินะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> โซลาร์ที่เป็นเทรนนายร้ายกาจสมฉายาจริงๆฝีมือยิงสุดยอดไปเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมจริงๆฉันคิดมานานแล้วว่าอยากจะดวลกับนายดูสักตั้งแบบนี้ ฉันอยากสัมผัสถึงพลังที่แท้จริงของนายมานานแล้ว
เฮ้ย ย่า
เฮ้ย เฮ้ย นี่ เทรน นายนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ ใช้ปืนโอริฮารุกอนฮาเดสหักโคเทสึได้อย่างนั้นเชียวแล้วเนี่ย ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องการนายอยู่ดี
นี่แก พูดเรื่องบ้าอะไรของแก
เห็นหมดแล้ว ฉันเห็นทุกอย่างเลย ประตูสู่อำนาจ อนาคตที่ส่องประกายระยิบระยับของนาย วันนี้ จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
จำเอาไว้ อย่ามายุ่งกับฉันให้มากนัก
เทรน
คริสดิกเกน ภารกิจล้มเหลวอย่างนั้นสินะ พวกเราจะกลับไปรายงานเบื้องบน เดี๋ยวนายก็รอรับภารกิจใหม่ก็แล้วกัน แต่ฝีมืออย่างนายน่ะเอาชนะผู้ชายคนนั้นไม่ได้จริงๆซะด้วย
ผู้ชายคนนั้นอย่างนั้นเหรอ พวกแกนั้นไม่รู้เรื่องของเทรนเลยสักนิดอย่ามาเรียกเขาอย่าสนิทสนมนะ
ปล่อยมันเดี๋ยวนี้เคล็ด
ปล่อยมาเดี๋ยวนี้นะคริส
หน่อย
นี่แกทำอะไรลงไปเนี่ย
<laughs> ให้ตายสิ เพราะพวกแกมาเกะกะตอนสนุก สิ่งที่อยู่ในสายตาของฉันน่ะ ไม่ใช่ขยะอย่างพวกแกหรอก มีแต่เทรนเท่านั้นแหละ <laughs>
งั้นก็รีบถอนตัวจากภารกิจได้แล้ว
ทำหน้าตาซะน่ากลัวเชียว
เมลสัน
มีอะไรอย่างนั้นเหรอจริงสิที่นายหน้าตาขึงขังมันก็ปกติแล้วนี่ พอ Black Cat ใช่ไหม
ให้คริสไปจัดการแล้วแต่ดูท่าจะล้มเหลวนะ
โอ้โห แล้วครีดโดนมันเก็บไปแล้วเหรอ
ที่โดนเก็บน่ะหน่วยส่งข่าวต่างหากล่ะ ส่วนคริสยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ยังงั้นเหรอ Black Cat ลงมือกับหน่วยส่งข่าวด้วยเหรอแสดงว่าจะถอนตัวจากโครโนสจริงๆสินะแบบนี้
เปล่าเลย คนที่เล่นงานพวกนั้นไม่ใช่ Black Cat หรอก
อ๋อ
คริสดิกเกนส์ต่างหากล่ะ บาดแผลของศพล้วนแต่มีรอยดาบทั้งนั้นเลย
ว่ายังไงนะเจ้าคริสคิดทรยศยังงั้นเหรอ
ถ้าแค่ทรยศเฉยๆมันก็ดีสินะ คิดว่าที่จริงแล้วน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นแน่
สมเป็นเบลเซ่เลยนะ
คริส ดิกเกนส์ หมอนั่นคิดจะทำอะไรกันแน่นะ
หืม เทรนคุง เป็นอะไรไปถึงได้ทำหน้าแบบนั้นน่ะ
ฉันมีของที่อยากจะฝากเธอไว้
ของที่จะฝากฉันไว้เหรอ ฮะ จะฝากนี่ไว้กับฉัน แบบนี้จะดีเหรอ
ใช่ มันไม่จำเป็นสำหรับฉันอีกแล้วในตอนนี้
ว้าว หนักน่าดูเลยนะ ปืนเนี่ย
ขอบใจมากนะ
ฮะ รู้สึกแปลกๆนะวันนี้ ว่าแต่ทำหน้าขึงขังแบบนี้อยู่เรื่อย เดี๋ยวหน้าแก่เร็วหรอก
อะจริงเหรอเนี่ย
ฮะ นายกลัวด้วยเหรอ <laughs> ทำหน้าตลกอีกแล้ว
ช่างฉันเถอะนะ
<laughs> เทรนคุงนี่ตลกดีจังเลย
ตลกอย่างนั้นเหรอฉันเนี่ยนะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะ ก็นายอะทำหน้าตาซะผิดคาดเลยนี่นา จะไม่ถามรายละเอียดอะไรหรอก แต่คงอยากจะตัดขาดจากบางอย่างสินะ เทียบกับตอนที่เจอกันใหม่ๆ นายดูอ่อนโยนขึ้นเยอะเลย
อย่างนั้นเหรอ
อีอะไรกัน หน่อยอะไรกัน น่ะผู้หญิงคนนั้นเทรนของฉันแกมายุ่งวุ่นวายอะไรกับเทรนของฉัน นางแม่มด
เริ่มเคลื่อนไหวแล้วสินะ
ใช่
หมายเลข13กับคลีด ดูท่าว่าคงต้องลงโทษสองคนนั้นซะแล้ว
เมื่อกี้มีรายงานมาเรื่องหนึ่ง ตอนนี้พอจะรู้ที่ซ่อนของอาวุธชีวภาพนั่นแล้ว รู้สึกว่าซ่อนตัวอยู่ที่บาร์ของพวกนักกวาดล้าง
อย่างนั้นเหรอ งั้นก็ช่วยไปตรวจสอบให้หน่อยสิ
เธอคิดจะไปหา Black Cat ด้วยตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
หมายเลขหนึ่งคิดจะออกโรงก่อนใครๆอย่างนั้นเหรอ
ยังไงก็ต้องต่อสู้กับเขาอยู่ดี ฉันเองก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ถ้าอย่างนั้นบรรดา number ของโครนอสต้องมาสู้กันเองแล้วล่ะสินะ แต่ก็ช่างเถอะ
ฮาร์ดเน็ต อะไรทำให้นายเปลี่ยนไปกันแน่ หมายเลข13 เทรนฮาร์ดเน็ต ในฐานะที่นายได้รับสิทธิ์ใช้หมายเลขของโครนอส จงรับของสิ่งนี้ไว้ ปืนอันล้ำค่าฮาเดส มาต่อสู้ร่วมกันเถอะนะ เพื่อโครนอสและเสถียรภาพของโลกนี้
ไงเทรน
คริส
เอาอย่าซีซัวยิงใส่ฉันล่ะ
ฉันไม่ทำอะไรทั้งนั้นฉันทิ้งปืนไปแล้ว
ฮะ เลิกล้อเล่นสักทีเถอะน่า คนอย่างนายไม่มีทางทิ้งปืนได้แน่ ไม่จริงนะหรือว่าผู้หญิงคนนั้น
มันไม่เกี่ยวอะไรกับนายซะหน่อย
พอสักทีเถอะน่าเทรน นายเป็นคนสำคัญสำหรับฉันนะ ใช่แล้วสำคัญที่สุดเลยด้วย มากับฉันดีกว่า เราจะลองปฏิวัติโลกนี้ด้วยกันดีไหมล่ะ
นายว่ายังไงนะ
นายมีความคิดยังไงกับโลกใบนี้ ก็อย่างที่รู้องค์กรโครนอสเป็นผู้ถือครองเศรษฐกิจ1 ใน 3ของโลก สรุปก็คือ1 ใน 3ของโลกใบนี้ ต้องตกอยู่ในกำมือของตาแก่พวกนั้น นายน่ะ ไม่คิดบ้างหรือว่ามันน่าโมโห อยากจะลองเปลี่ยนสถานภาพดูบ้างไหมล่ะฮะ เทรน นายเองก็อยากได้โลกที่มีอิสระสินะ หลายปีที่ผ่านมาฉันค้นหามาได้เยอะเลย ร่วมอุดมการณ์ที่พร้อมจะปฏิวัติโลก
ร่วมอุดมการณ์เลย
อีกไม่นานก็สำเร็จแล้ว กลุ่มผู้มีพลังพิเศษที่เหนือล้ำกว่าหมายเลขของโครนอส
เหนือกว่าโครนอสงั้นเลย
ใช่แล้วล่ะ เพราะอย่างนั้นแหละนายถึงได้เป็นคนสำคัญไง เรามาร่วมมือกันปฏิวัติโลกด้วยกันดีกว่ามันดีออกว่ามา
นั่นน่ะเหรอเป้าหมายที่แท้จริงของนายน่ะ
ฮะ เซฟิเลีย
ฮาร์ดเน็ต ยังจำเรื่องที่ฉันเคยบอกได้สินะ ถ้าเจอกันคราวหน้าเราอาจจะต้องเป็นศัตรูกัน
โอ้โอ พวกโครนอสน่ะหลีกไปเลยดีกว่า ตอนนี้ฉันกำลังคุยเรื่องสำคัญกับเทรนเขาอยู่ ถ้ามาเกะกะแล้วก็รับรองว่าศพไม่สวยแน่
คริส ดิกเกนส์
<laughs> ทีนี้งานฉลองก็เริ่มกันสักที งานละเลงเลือดยังไงเล่า <laughs> เทรน นายกับฉันสองคนมาร่วมมือกันฆ่าอย่างนี้ดีกว่านะ
หุบปากสักทีเถอะ ยังไงก็จะถอนตัวออกจากโครนอสให้ได้สินะฮาร์ดเน็ต
ฉันจะไม่ฟังคำสั่งของใครทั้งนั้น
น่าเสียดายจริงๆ
องค์กรเฮงซวยอย่างโครนอสน่ะ ถ้าได้เทรนไปฉันเสียดายมากเลยนะรู้ไหม
คริส นายเองก็ต้องตายในโทษฐานก่อกบฏอยู่แล้ว
<laughs>
จิตใจที่โสมมมันต้องมีการชำระล้างซะบ้างเหมือนกับคนอย่างนาย
ตลกไม่เบาเลยนี่
การใช้ชีวิตอยู่อย่างอิสระน่ะ มันเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ เธอไม่เคยอยากได้อิสระเลยหรือไง
โครนอสก็ต่อสู้เพื่ออิสระอยู่แล้วนี่นะ แต่ว่า สมาชิกของโครนอสไม่อาจจะมีอิสระได้ ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าพวกเรามีพลังน่ะสิ ถ้าคนที่มีพลังแต่ใช้มันในทางที่ผิด โลกนี้ก็จะยุ่งเหยิงยังไงล่ะ เป็นโอกาสสุดท้ายของนายแล้วฮัดเดน จงเชื่อฟังโครนอสซะเถอะ
ไม่มีทาง ที่ฉันจะกลับไปอย่างแน่นอน
คนที่ทรยศต่อโครนอส จะต้องถูกฉันพิพากษาลงโทษ
อย่างนั้นเหรอ
เทรน ชักออกมาเลยฮาเดสไง
夜空の星は私の涙、月の女神よ星の天使よ、時を止めてよ今夜。少しだけでいいの、あなたの姿を見せて。一番星見える頃近づいてくる足音、あなたに会えるのは月光が差す時だけ。淡い夢見させてよ、だって朝にはもう幻。わかってても寂しいよ。夜空の星は私の涙、抱き寄せて重なった熱いあなたの唇、もう離さないでいて、とろけそうなの。だけどもう朝が来る、月の女神よ星の天使よ、時を止めてと祈ります。
สวัสดีค่ะไซยะค่ะ ไม่รู้ทำไมถึงนอนไม่ค่อยหลับ ก็เลยขึ้นไปชมจันทร์บนหลังคา แล้วทำไมวันนี้เทรนถึงไม่มานะ พระจันทร์สวยออกขนาดนี้แท้ๆ น่าเสียดายจังเลย ชมจันทร์ไปพร้อมกับดื่มนมสักขวดสุดยอดจะบอกใครเลย ว่าแต่ว่ารู้สึกว่าพักนี้ไม่ค่อยมีบทเลยนะ โอ้ยอยากดื่มนมจังเลย